ปีมวยครับปีมวย บนเวทีนี่ลงตัวกันที่ 20,000 นะฮะ มวยไทยคู่ 8 ครับ ฝั่งแดงนี่สองพยัคฆ์ ว.วันชัย น้ำเงินในมงคลทิพย์สายฟ้านินจามวยไทย เดชอุดมครับฝั่งน้ำเงิน
ถือว่าเป็นคู่ที่8นะคะคู่นี้
แล้วก็ช่วงเดือนเมษายนนะครับเสี่ยบูลเพชรเชิงชาย ก็จะจัดมวยรายการใหญ่อีกหนึ่งนัดนะครับ ที่ลานมาทวีข้างโลตัสกันทะลัก แฟนๆก็คอยติดตามครับ โดยเฉพาะย้อนยุคนี่ ธันวาครับชายมินบุรีกับ ราชันสอพานิชนะครับ อีกครั้งหนึ่งครับนี่ย้อนยุคมวยใหญ่ แล้วก็คู่มวยนี่อัดแน่นเต็มศึกนะครับ 5 ยกนะครับคู่นี้ นะครับชก2 ทับ 2เอายังไงเอาน้ำเงินขอ3ครับเอา3 ยกนะ3 ยกทีมงานฝั่งแดง เอาฝั่งน้อยเป็นเกณฑ์นะครับฝั่งน้อยเป็นเกณฑ์
อาจารย์วันชัยก็รับทราบนะครับ ฝั่งเราต้องดูฝั่งตรงข้ามเราด้วยนะครับ โฆษกเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นนะครับ
เพราะว่าฝั่งน้ำเงินนี่ขอ3นี่ มันก็ต้องเอาฝั่งน้อยเป็นเกณฑ์ครับ
ครับมาดูครับคู่นี้ท่านผู้ชมครับแดงจาก หนองแสงนะครับ คำไฮใหญ่ น้ำเงินจากบ้าน ดอนกลางครับ นี่ครับมงคลทิพย์ บ้านโนนนาทีมงานของนินจาสอสุมาลีนะครับ แล้วก็อาจารย์สายฟ้า ฝีมือทั้งคู่ครับดูที่ว่า สถานการณ์บนเวทีใครจะแก้ปัญหาได้ดีกว่าครับคู่นี้ วันชัยน้อยวันชัยเล็ก แต่วันนี้ก็เป็นสองพยัคฆ์นะครับ มงคลทิพย์อสายฟ้านินจามวยไทย จากเดชอุดมนะครับน้ำเงินแดงนี่อยู่ คำไฮใหญ่ดอนมดแดง หนองแสง 20,000 บาทกับ3ยกนะครับ มวย3ยกต้องออกต้องเร่งเลยนะครับ เวลามีน้อยครับ อีก2ยกรู้กันครับใครจะได้เงิน20,000คู่นี้ก็ถอยกันเป็นคู่ที่8นะครับคู่ที่9ก็ยังไม่พร้อมนะครับรุ่งสุริยาปอพรพลยิมกับรถเบนซ์ทอใบเพชร
รับทราบนะคะ
เดี๋ยวไปเลยครับ
มียอดแจ้งมา
แล้วก็คู่10ก็อยู่ในสภาพพร้อมไว้เลยนะครับ เพชรนางามกรพญาไก่บินพักยก39กับทิติศักดิ์สิทธิ์นินจานะครับ
ยกที่2ค่ะ
เอา20,000ยก2ครับแม่ เข้าวงในครับ แม่แดงนี่ได้ใหญ่ครับ สองพยัคฆ์ว.วันชัย แต่น้ำเงินจากเดชอุดมครับเด้งขวาขวา เอา ตัวเล็กใจใหญ่ครับเอาซ้าย แม่ไล่แขนดีครับเอาไอ้ลูกขวางหน้าครับสองพยัคฆ์ น้ำเงินในมงคลทิพย์ วันนี้เล็กกว่าครับขยับขยับครับเอาวืด เด้งขวาขวามาอีก เด้งซ้ายซ้าย ขวาเอาซ้ายมา เอาแม่กดตัวใหญ่มาตีแล้วตอนนั้นพยัคฆ์ เอาเด้งขวา เอา กลายเป็นมวยถูกคู่ครับ เอาแล้วตลาดหลักทรัพย์ตอนนี้เริ่มจะตื้นขึ้นมาแล้ว นี่เดินครับสองพยัคฆ์ขวาวืดโอ้โดนแทงขวา ขวาอีกเอาเย่ อย่าหมดอย่าเหี่ยวครับอย่าหมดอย่าเหี่ยวสองพยัคฆ์เดิน เอา ลง ปล่อยมือปล่อยมือครับ เอาแกเลาะไปเรื่อยครับทางด้านของเอามงคลทิพย์ เอาแล้ว เนี่ยเขาบอกว่าเล่นมวยรองนี่ลงทุนน้อยได้เยอะ เนี่ยดูว่าเป็นยังไงครับ เอาเริ่มจะไม่ลงเอาซ้ายไปทีนึง สองพยัคฆ์กับมงคลทิพย์ หมดยกที่สองครับเอาเหลือหนึ่งยก
สองยกผ่านไปนะคะ ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา คู่นี้คู่ต่อไปก็อยู่ในสภาพที่พร้อม เป็นหน้าที่ของรุ่งสุริยากับรถเบนซ์นะคะคู่ต่อไป ก็ ต้อนรับนะคะคุณ กัญญาลูกแก้วน้องออน้องหนุ่มครับ เพชร หญิงนินกับเพชรมณีนะจะคู่15คู่15ครับตอนนี้คู่8ค่ะ
ครับ ก็ไล่เรียงไว้21คู่แล้วนะครับตอนนี้ เพชรน้ำใส สู้คู่19ใช่ครับคู่19ตอนนี้ก็คู่8
เอา ลูกขยันลูกขยัน ใหญ่ครับสองพยัคฆ์ได้ใหญ่ มั่นใจแล้วครับสองพยัคฆ์ เอาเก็บช่วงปลายยกสุดท้ายครับ วันนี้ป๋ากุหลาบขาวลูกป่ามงวันนี้ก็มา พยายามเดินครับมงคลทิพย์ 20,000 ครับเอาวืดโดนขวา ได้ใหญ่ครับสองพยัคฆ์
คู่ต่อไปก็รุ่งสุริยากับรถเบนซ์นะครับเชิญมาขึ้นมานะครับ ไปที่หนองแสงคำไฮใหญ่ครับนี่ สองพยัคฆ์ว.วันชัยครับ
โอ้ ยินดีด้วยนะครับ
ให้กำลังใจมงคลทิพย์ด้วยนะครับ ทีมงานอสายฟ้าเพชรนินจา